สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาแนะนำวิธีการใช้เครื่องฝากเหรียญของ SCB หรือธนาคารไทยพาณิชย์กันนะคะ เครื่องนี้เนี่ยใช้งานง่ายสะดวกค่ะ และที่สำคัญไม่ต้องเสียค่าบริการ สองเปอร์เซ็นต์ ในการนับเหรียญด้วยนะคะ ใครที่มีเหรียญสะสมไว้เยอะๆ ก็มาฝากได้ที่เครื่องนี้ได้ค่ะ วิธีการก็ไม่ยากเลยค่ะ เริ่มต้นด้วยการใส่เลขที่บัญชีธนาคารไทยพาณิชย์ของเราเข้าไปนะคะ แล้วจากนั้นก็เทเหรียญใส่ในช่องวางเหรียญเลยค่ะ เครื่องนี้ก็จะรับเฉพาะเหรียญหนึ่งบาท สองบาท ห้าบาท และสิบบาทค่ะ ถ้าเป็นเหรียญยี่สิบห้าสตางค์หรือเหรียญห้าสิบสตางค์นี่จะไม่รับนะคะ หลังจากเทเหรียญแล้ว เราก็ดันเหรียญเข้าไปในช่องนับเหรียญเรื่อยๆค่ะ เครื่องก็จะนับจำนวนค่ะ จะบอกว่าตอนนี้มีเหรียญบาทกี่เหรียญแล้ว เหรียญสองบาท ห้าบาท สิบบาทกี่เหรียญแล้วค่ะ ถ้าหากว่ามีเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ ห้าสิบสตางค์ผสมเข้ามาด้วย หรือจะมีเหรียญที่ชำรุดมากๆนะคะ เครื่องก็จะคืนมาที่ช่องคืนเหรียญค่ะ แต่บางเหรียญที่ยังสภาพดีอยู่แต่ว่าเครื่องนับไม่ผ่านนะคะ ก็หยิบจากช่องคืนเหรียญเนี่ยขึ้นมาหยอดใหม่ได้ค่ะ ถ้าใครใช้งานเครื่องไม่เป็นนะคะ ไม่ต้องกังวลค่ะ เพราะจะมีเจ้าหน้าที่ธนาคารคอยช่วยเหลือและคอยแนะนำเราค่ะ เมื่อเครื่องนับเหรียญครบทั้งหมดแล้วนะคะ ก็ให้กดยืนยันยอดฝากค่ะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว เครื่องก็จะให้สลิปใบฝากเหรียญออกมาให้ค่ะ เห็นไหมคะว่าทำได้ง่ายๆไม่ยากเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ เครื่องฝากเหรียญของธนาคารไทยพาณิชย์ก็จะมีแค่บางสาขาเท่านั้นค่ะ เพราะฉะนั้นอยากจะทราบว่าสาขาไหนมีเครื่องฝากเหรียญนี้ ก็โทรสอบถามได้ที่ call center เลยค่ะ มีเครื่องนี้นะคะ ก็ช่วยปลูกฝังและส่งเสริมให้เด็กๆ รู้จักการเก็บออมค่ะ ให้เห็นคุณค่าของเศษเหรียญนะคะ แม้จะเหรียญบาท สองบาท สะสมไว้เรื่อยๆ ก็สามารถรวมกันเป็นเงินจำนวนมากให้เก็บออมได้ค่ะ